ค่ะวันนี้เราจะมาผัดกะเพราเห็ดโคนใส่หมูสับค่ะ ผัดหมูสับกับพริกนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่เห็ดโคนลงไปค่ะ ใส่เห็ดโคนลงไปผัดค่ะ หอมๆเลย ใส่ซอสหอยลงไปค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่เครื่องปรุงครบแล้วก็ผัดลงไปค่ะ ผัดเห็ดกับหมูสับเข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดกะเพราเห็ดโคนใส่หมูสับ หอมๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมๆเลย ผัดกะเพราเห็ดโคนใส่หมูสับค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวก็สุกแล้ว ทานได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ